ตึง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 แล้วตึงแล้วตึงแล้ว
โอ้ยโอ้ยปลาอะไร
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุนไปคิริมา Sukhothai ครับพี่น้อง โอ้คือบวนดีเนาะไปยังมื้อเช้านี่ <laughs> เต็มกระบวนบาบอยู่
เดี๋ยวให้เบิ่ง บนจุบจับจุบจับอยู่
เนี่ยมาลุ้นมา นำกันพี่น้อง โอ
โอ้้
ย
ย
ปลาเข็งไงพี่น้องปลาเข็งไง
ปลาซอยเสียบ
ผมว่ากันเลยไป10กว่าโตพี่น้อง
ปลาซอยเสียบหัว
ปลาเข็งไงปลาเข็งไง อันนี้เป็นยังปลาซอย
เก็บปลาซอยนะเก็บปลาซอยนะ
มาลุ้นกันพี่น้องน้ำก็ลดลงไปอีกเลย
น้ำแห้งลงไปตั้งเยอะขนาดเผื่อเมื่อวานฮอดพี่เนาะ เมื่อวานฮอดนี่ไหม ลงไปหูดหูดเลย
เป็นสูบเขาหน้าเขายังนะพี่น้อง ใส่ปลากีเดิดพี่น้องคุณปลา ปลากีเดิดพี่น้องเลย
บือยังกับปลาสลิดไหม
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับมื้อนี้ โชคดีอาจจะได้ปลาคอยครับ ออกมาจะเสาพี่น้องว่ามันสิมาดักปลากระแยงครับมื้อนี้ เหมือนว่ามันยกส่งเกือบเที่ยงหรือว่านะ ครับนี่ออกมาจะเสาเบื้องก้อนหามัน มาดักปลากระแยงเอาครับ
ปลากระแยงตัว
ปลามันก็บวนดีอยู่นะ มันสิมาลงเขาย่อบ่ ตื่นย่อแต่เมื่อวานก็บ่ฮู้ พูดเลย โอ้บ่นจุบจับจุบจับอยู่
มาเข่ายอเนี่ยแม่
ตำย่อตึงรถวะ โอ้
นี่
ยนี่พี่น้องเอ้ยมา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  เอ้ยปลากีเดือดพี่น้อง ว่านก็ได้ หลายเติบที่ทางบ้าน ปลากีเดือดนี่นะ ครับทีนี้ก็ฝากไว้เพื่อพี่น้องเด้อครับ สนใจยอดำพิเศษย่อขาพิเศษพี่น้อง หรือสิเป็นกระโปรงยกย่อครับก็สอบถามเข้ามาได้พี่น้อง <laughs> เอ้ยฝ่าเลงฝ่ายังพี่น้องตอนนี้ จะส่งหมู่บ้านก็จะส่งไปพี่น้องพอดีลืมบ่าส่ง เลขพัสดุให้เด้อครับเด้อคนที่ผมโทรไปหาตอนกลางคืนครับของนายฮอนมาอื้อนะครับพี่น้อง ครับส่งไปประมาณ10เจ้าครับตรงนี้ ครับ10เจ้าแล้วครับ ลืมส่งเลขพัสดุมา ฝากเฮ็ดหันนี่อยู่ครับ ลืมเลย มือของนายสิฮอดครับผม ก็เริ่มทยอยไปเลยพี่น้อง ฝากจะส่งให้มัน ได้ทุกผู้ทุกคนครับ โอ้
อุ้ยปลาอะไรโดดอะ
ปลาอย่างนั้นปลาข้อน้อยบ่
นี่ปลาคอหน่อยมาแล้ว
โอ้ปลาข้อน้อยพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ส่งตัวหน่อยมาก่อน
แล้วตัวตามมาทีหลัง หน่อยจริงๆนี่ไหม
<laughs>
ปลาคอหน่อย
ไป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 
หน่อยเกิน ตัวโตกว่านี้แม่
เดี๋ยวก็มา กำลังยกจักบาทเอง แล้วมาดูดน้ำอีกบ่เนี่ย
ต้องมาฉีดยาหรือจังไง
เดี๋ยวจะ ดูดน้ำเขาคว้างพี่น้อง
ถ้าสูบน้ำออกจากคลองมันน่าจะตั้งอะนะป่ะนี้
ใส่เขาใส่ยังเพราะว่าทัดไปมันเป็นผักตบพี่น้องปลาผักตบ ปลาอยู่ผุนทั้งหลายครับ วันนี้เลาะเขาไปเบิ่งว่ามันพอหม่องลงไหนบ่ แต่ว่า8 ศอกคงสิลงบ่ได้ครับ8 ศอกนะ
น่าจะยอน้อยได้
เป็นย่อหน่อยครับ
7 ศอกยังคิดยากอยู่
6 ศอกพี่น้อง ตึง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 แล้วตึงแล้วตึงแล้ว
อุ้ยอุ้ยปลาอะไรอุ้ยติดอุ้ย
โอ้ โอ้งามไหม
ยอดังเปี้ยเลยพ่อ ขาดป่ะน่ะ
โอ้ยติดเบ็ดครับพี่น้องเลย
ติดเบ็ดบ่ ถึงว่าดังเปี้ยเลย
อยู่ย่อพอขาด
ดิวเรียกไปสิหัก <laughs> ติดเบ็ด
ติดเบ็ดพี่น้อง
คิดว่าติดป่าโอ้เออ
ดูนะ ผมนึกว่ามันปลา มันดึงปลาเลยนะ เบ็ดเผือกพี่น้องโอ้ย
ดียอไม่เป็นหยัง ดังปึ๊ดเนี่ย เชือกมันขาดแล้วมั้ง
เสียงมันขาดมันหลายปีนะ เอาดีใจว่ามันปลาไง
เออ ยอยืดยืดยืดลงไปแล้ว
<laughs>
โอ้ย
เบ็ดเผือกพี่น้อง นี่มันปลาอย่างมาดันตำย่อยเลย
คิดว่าปลาดึงยอซะละ
เปิดเลย
ที่ไหนได้เบ็ด
เบ็ดเขาใส่ไว้ไหนหลายปีเลยพี่น้อง อันลงยางกัน มันเทมันก็เป็นระยานด้วยกันพี่น้องทั้งเบ็ดทั้งแก้วทั้งนั้นนะฮะ
ขวดเขือ
พวกขวดพวกเขือพี่น้อง หนวลปลาไงมันดึงยืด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 อยู่ ดีใจหมด
<laughs> เลย
มันก็ติดตัวใหญ่แท้สุดหรอ
เออ ดีนะมันยอไม่เป็นอย่างดัง ปึดเงี้ยนะ
เสือมันเก่าล่ะเสือเบ็ดนะครับ ตึกตึกบ่ เด้
โอ้ปลาเข็ง
โอ้ยปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง
ไหมตัวปลาเข็งไหม มักปลาเข็งอีหลี <laughs> ตัวไม่วุ่น
ตัวมันใหญ่พี่น้องคล้องอย่างปลาเข็งนะ เดี๋ยวจะใส่เบิ้งครับพี่น้อง ตัวคล้องส่วนมากผมก็สิปล่อยไปนะพี่น้องตัวมันใหญ่นะ
ดูของนี้ดิ
พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยปิ่งขึ้นพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ตำบักทั่วตำบักแตงขึ้น แซ่บขนาด จะมีปลาหมอชุมพรครับพี่น้องมันออกมาจากไอ้ หมอเขาเลี้ยงอ่ะนะครับ
จะเจอป่ะไม่รู้
จะสิพ่อว่าพ่อวะนี่ บ่ปลาหมอชุมพรก็ได้เอาปลาหมอนี่ครับหมอบ้านเฮานี่แหละ
หมอไทยนี่แหละ
<laughs> ตัวใหญ่ปานนี่ก็คุ้มอยู่พี่น้อง มาดูหน่อยวะ
คือมาบวนดีแท้มองนั่นไหม จุจะจุจะกันอยู่เนี่ย
นนพอปลาสอยหน่อยพี่น้อง
<laughs> ไม่เห็นค่อยมาติดเลยปลาสายเนาะ
มันมีกับมีพี่น้องคล้องนี่ปลาสอยกับมีอยู่ครับ คล้องมันก็ยากอยู่พี่น้อง
แต่ว่ามัน
ตัวมัน หน่อยแน่ใหญ่แน่ครับขากันไป
แต่มันไม่ค่อยมาทางนี้นะมันอยู่ป่านู่นเหรอ
มันสิอยู่ป่าพุ่นล่ะพี่น้องทั้งคน ง่ายเข้ามามองไหมพี่น้องถางอีกแล้วนี่ เอ้ยมองหันบ่ค่อยติดแล้วครับถางไปเรื่อยพี่น้องตอนนี้ มองได้บวชมาได้ถางมองหันครับ มีงาใหม่บ่เนาะข้างล่างนี่ แต่ว่ามีงาใหม่เด้อ ดึงดึงเด้อพี่น้องดึงดึงเด้อ โอ้ยปลากระแง่งพี่น้องปลากระแง่ง
ปลาเข็งเอ้ยปลากีเดิด
ปลาขี้เดือดอีกแล้วครับไง โอ้ปลากระแยงตัวใหญ่ครับเลย
ติดเงียงติดเงียง ระวังมือ ค่อยๆ นี่เยอะ
ปึ๊บปึ๊บ
วางว่าดี
ว่างบ่ดีพี่น้อง ดูนะครับปลากระแยง ยกมือหันได้ตัวเดียวพี่น้องเบิดมือ มามึงได้ตัวเห็นมันบ่วนดีนะครับถ้ามันมีปลา พอไปยังมาดึงย่อ พูดนะบุบบับบุบบับอยู่
ม่วนดีเนี่ย
เดี๋ยวตัวน้อยออกพี่น้อง
หนูในป่าเพิ่น จวกจวกจวกอยู่
พวกคอกับพวกคอพี่น้องคอตัวเดียวนะตัวที่มันโดดโซ่นะพี่น้อง
อ้าวคิดว่าบ่ติด
ว่างบดีก็ยัง มาติด ตัวมันใหญ่อยู่พี่น้อง เป็นแต่เอาอยู่ปลากี่เดิน อึ๊บ เอา ยังสิละ
โอ้ เงียบดีแท้ล่ะ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มาของย่อ มึงครับปลาเข็งมันสิมาติดอีกปะปลาเข็งตัวใหญ่ๆนี่ มันนี่ก็ได้หลายแล้วครับปลาเข็ง มีแต่แม่ใหญ่
ช่วงถ่ายคลิปไม่มา
ส่งท้ายคลิปบ่ติดพี่น้อง จะเป็นยังมือนี่ หมองมันบ่วนจุบจับจุบจับไปทางครับ ทางไปเลย เดี๋ยวก็ไปละทางจนนี่มัดแปลนมัดนี่มัดคว้าง
ได้ทั้งได้กระทัง
มันเดี๋ยวเป็นจะล่วงได้ก็ล่วงแล้วพี่น้อง โอ้ ผมหน่อยครับ
ก็เชียงหน่อย
มาถามมาหาตื่นไปคือว่านี่มั้ง
จัก
เดี๋ยวก็ลงมา มันเป็นหนามนะพี่น้องมันเป็นหนามกับใครอยู่ต้นอันนี้
ตัวนี้ไหม เดี๋ยวฝั่งนู้นในขนาดแช่น้ำมันเขียวปี ใบยังเขียวอยู่
เป็นน้ำเป็นหนามนะครับ
ต้นมันเป็นหนาม
ย่างก็ต้องระวังเอาเหยียบ
นี่นี่นี่ น้ำ ที่โคโรเคเล
มันเป็นต้นยูคาต้นยังไม่มีหนามก็สิทางง่ายอยู่ อันนี้มีหนาม ปลาเข็งปลาเข็ง มันก็มีแต่ขอบขอบแล้วงามใหม่
อืม ทางกลางไม่มีเลย
ของแม่ร่วงยานพี่น้องยาน
งาน
ย่อดำ
อยากกิ่งใหม่นะคะ
เงียบแห้งพี่น้องเปิ้นนี่ปลาแง่งพี่น้อง ปกติก็สิ ซ้ำได้10 กว่าโต20 โตพอได้พี่น้องปลาแง่ตัวมันนี่ แต่ยกมาได้2 ตัว จะหายไปทางไหนเบิด มายกฟังนี่แดดส่องหนาพี่น้อง มองที่แหลกมันยกฟังผุนนะ
ข้ามๆกัน
ตรงถามกันมานี่มันแดดส่องเลยพี่น้องมัน โอ้กุ้ง นี่มาดึงมาดังเลยบ่โอ้ขี้ตม โอ้ยมีแต่ปลาขี้เดือดจังสิล่ะพี่น้องเอ้ย
ปลาอื่นไม่คิดจะมีวะ
มองไม่คือบ่คือครับเดี๋ยวสิยกไปเรื่อยๆพี่น้อง ครับยกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าปลามันสิได้หลายปานใดครับ
ไม่คือบ่ขึ้น
ผลงานมันนี่พี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มันซ่อนปลาเข็งครับพุ่นน่ะ ตัวนี้พี่น้องเนี่ย พุ่นน่ะ
อืม เออตัวบางไงนี่
ครับ ตอนท้ายคลิปบ่ติดพี่น้องเอ้ย โอ้ยมื้อนี้ ได้ซ้ำนี่นะครับพี่น้องปลาเข็งหมานปลาเข็งครับมื้อนี้ พุ่นน่ะ10 กว่าตัวครับ ยกไปยกมาก็เลย มันปลามันเหลือมาห่างเลยกลับมาก่อนครับพี่น้อง พอดีว่าส่งบายไปส่งย่อยครับนะส่งย่อครับมื้อนี้ ครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม